ก็เล่าให้ฟังอย่างเดียวว่าเออคนขับรถหนุ่มๆมาเนี่ยไม่รู้ว่าใคร สงสัยจะเป็นนักท่องเที่ยว แต่ตอนหลังความก็แตกนะเพราะทหารรับสั่งกับพระเจ้าอยู่หัวก็ต้อง วันทยาหัตถ์ชาวบ้านก็เอะใจตอนบ่ายๆพอว่างจากงานแล้ว ฉันจะ ขับรถจี๊ป ขึ้นไปข้างบน แทบทุกวัน ไปดูซิ ว่าหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเขาประสบอะไรปัญหาอะไร แล้วก็ส่งเล่าให้ฟังอีกว่า พื้นที่ข้างบนเนี่ยหัวหินก็ดีชะอำก็ดีเนี่ย มันมีไร่สับปะรดทั้งนั้นนะ ถ้าใครไปไม่ถูกไปไม่เป็นนะหลงนะ อ้าวก็ไปตามร่องทรายของไร่สับปะรดก็ไปถาม ไปทอดพระเนตรความสุขความทุกข์ของ ชาวบ้านต่างๆ
แล้วท่านก็ทรงรถจี๊ป จี๊ปของทหารอเมริกัน Willys Overland นะฮะขบวนตามเสด็จก็เป็นรถแลนด์โรเวอร์ ก็เห็นรูปใช่ไหมติดลมอ่ะ อ่าก่อนติดลมกินฝุ่น
เข็นก็ยังไงก็ไม่ไม่รุดจากลม ทหารไปไม่พอชาวบ้านออกมาช่วยชาวบ้านออกมาช่วยใกล้ๆแต่นั้นยังไม่มีวัดมงคลชาวบ้านมาช่วยชาวบ้านไม่รู้จัก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชาวบ้านก็เล่าให้ฟังอย่างเดียวว่าเออคนขับรถหนุ่มๆมาเนี่ยไม่รู้ว่าใคร สงสัยจะเป็นนักท่องเที่ยว แต่ตอนหลังความก็แตกนะเพราะทหารรับสั่งกับพระเจ้าอยู่หัวก็ต้อง วันทยาหัตถ์ชาวบ้านก็เอะใจก็ก็รู้แล้วนี่แหละนี่แหละพระมหากษัตริย์หนุ่มมาพูดกันง่ายๆ ท่านเล่าให้ฟังอีกนะว่า ชาวบ้าน บ้านห้วยมงคลสมัยนั้นเขาต้องการสองอย่าง อย่างแรกต้องการถนน เขาบอกว่าโอ้โหบ้านห้วยมงคลจะไปหัวหินทีไปตลาดทีเนี่ยครึ่งวันเนี่ย ทางเปลี่ยนก็ยังไม่ค่อยจะมี จะไปด้วยทางอะไรก็แล้วแต่ไปตามทางไร่สับปะรด เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็บอกว่าอยากได้ถนน และอย่างที่สองชาวบ้านก็บอกว่าอยากได้น้ำ <laughs> อยากได้น้ำพระบาทสมเด็จก็เล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างเงี้ย พระองค์ท่านก็รับสั่งเสริมอีกนะไอ้เรื่องถนนมันง่าย ฉันก็ให้ อะไรตอนนั้นน่ะค่ายนเรศวรทหารตำรวจค่ายนเรศวรพลร่ม เอารถตีตะขาบไปทำถนนให้เขาประเดี๋ยวมันก็เสร็จ ไม่ไม่ต้องถนนอย่างดีแบบปัจจุบันนั่นหรอกแต่เป็นถนนให้เขาสามารถขนสินค้าวัสดุไปขายที่ตลาดแค่นั้นเขาพอใจแล้ว
แม้แต่การทำถนนที่ว่าง่าย พระเจ้าอยู่หัวก็ยังทรงมีกลพระราชดำริลึกซึ้งแฝงอยู่ในนั้น
พอถนนท่านก็ ให้ทั้งกรมทางหลวงแผ่นดินและตำรวจตระเวนชายแดน ช่วยกันทำให้ราษฎรอุบายที่จะ เนี่ยให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำไมต้องตำรวจตระเวนชายแดนเห็นไหม ด้วยกันนะไม่ใช่ว่ากรมทางหลวงอย่างเดียวครับเพราะพวกนี้เป็นเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ลึกๆพื้นที่ทุรกันดารเลยครับ
แต่พระองค์ท่านรับสั่งเรื่องน้ำสิน้ำเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง <laughs> มันขึ้นอยู่กับธรรมชาติก็ทำไม่ได้แต่ก็ มีพระทัยพัวพันเกี่ยวกับเรื่องน้ำในย่านนั้นมาโดยตลอด
ในช่วงหนึ่งปีต่อมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรหมู่บ้านเขาเต่าหลายครั้ง ไม่ต่างจากพื้นที่อื่น พวกเขาขาดแคลนน้ำ เมื่อน้ำไม่ได้สร้างขึ้นง่ายๆเหมือนถนน แนวพระราชดำริในการแก้ปัญหาจึงต้องอิงอยู่กับปัจจัยทางธรรมชาติ
ท่านก็ทอดพระเนตรเห็นไอ้ลำรางเล็กๆแต่เขาไม่ไม่เชิงจะเรียกว่าลำห้วยหรอก มันเป็นลำรางเล็กๆที่เชื่อมกับ ทะเล เข้าไปในแผ่นดินก็พูดกันง่ายๆว่า มันต้องสร้างทำนบดินหรือเขื่อนดิน ปิดกั้นไอ้ลำรางอันนั้นเนี่ย มันเล็กกับลำห้วยอะ <laughs> บอกไม่ถูกปิดกั้นอย่างที่หนึ่งไม่ให้น้ำเค็มมันลุกล้ำเข้าไป อย่างที่สองในฤดูฝนอย่างน้อยก็มันมีฝนตกสี่เดือนสามเดือนครึ่งห้าเดือนสุดแท้แต่ ก็เก็บน้ำจืดไว้ มันก็กลายเป็นอ่างเก็บน้ำ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านให้เร็วที่สุด ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน หกหมื่น บาท เพื่อสร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่า
อ่างเก็บน้ำเขาเต่าเนี่ยไม่ใหญ่ไม่โตคันดินก็สูงที่สุดหกเมตรแค่นั้นเอง เพราะว่ามันมันเหมาะแค่นั้นนะฮะเหมาะแค่นั้นแต่มันเก็บน้ำได้ห้าแสนกว่าลูกบาศก์เมตรเยอะนะฮะสำหรับเป็นน้ำกินน้ำใช้
ตรงกับแนวทางช่วยเหลือราษฎรที่พระเจ้าอยู่หัวมักรับสั่งกับผู้ใกล้ชิดเสมอ
คิดให้ดีคิดให้ละเอียดคิดแล้วครอบทำทำแล้วคุ้มคุ้มให้ทำนี่คือคำสั่งอ่ะซึ่งมีความหมายเหลือเกินนี่คือกระบวนการทำงานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หกสิบกว่าปีผ่านมาแล้ว อ่างเก็บน้ำเขาเต่า กลายเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านแหล่งน้ำโครงการแรก พระปรีชาสามารถด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยิ่งเป็นที่ปรากฏชัด ปฐมบทแห่งการทรงงาน ต้นธารแห่งน้ำพระราชหฤทัยเกิดขึ้นที่นี่